สวัสดีครับวัยรุ่นพบกับน้าหนวดนะครับวันนี้กับคลิปสหายฟิชชิ่งนะครับก็ เป็นประเด็นขึ้นมาหนึ่งประเด็นนะครับที่น้าหนวดอยากจะมาทำคลิปอธิบายรายละเอียดกันนะครับเกี่ยวกับ รายละเอียดในการทำคลิปของน้าหนวดนะครับ หลายๆคนนะครับนานาบางคนอาจจะเข้าใจแล้วนะครับเกี่ยวกับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับแต่หลายๆคนที่อาจจะยังไม่เข้าใจนะครับน้าหนวดเลยทำคลิปนี้เพื่อมาอธิบายภาพรวมทั้งหมดนะครับเพื่อที่จะตอบคำถามทั้งหมดของนานะนะครับที่อยากจะเข้าร่วมกิจกรรมนี้นั่นเองนะครับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลาเนี่ยน้าหนวดตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางนะครับในการสร้างช่องทางการทำการตลาดนะครับให้กับนานานักตกปลานะครับที่มี product มีสินค้าของตัวเองนะครับไม่ว่าจะเป็นกบยางกบไม้กบกระโดดปลายางอะไรกันแล้วแต่นะครับที่อยากจะเพิ่มช่องทางทางการตลาดให้นะครับผู้บริโภคหรือว่านานานักตกปลาท่านอื่นเนี่ยเห็นถึงสินค้าตัวนี้นะครับโครงการนี้จึงเกิดขึ้นนะครับเกิดขึ้นแบบไหนนะครับและหน่วยก็จะนำสินค้าต่างๆเนี่ยนะครับของทางค่ายทุกค่ายนะครับไม่ไม่จำเป็นเป็นค่ายใหญ่ค่ายดังค่ายเล็กแล้วแต่นะครับติดต่อหาน้าหนวดได้นะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำไปในคลิปเนี่ยนะครับการรีวิวทุกอย่างนะครับฟรีนะครับฟรีนะบอกนี้คือฟรีนะครับโดยเฉพาะปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ฟรีจริงๆนะครับทุกรายการนะครับและคำถามที่เกิดขึ้นบ่อยนะครับ <coughs> ก็จะเกี่ยวกับเรื่องของนะครับน้าหนวดครับนะ คลิปที่น้าหนวดทำลงในช่อง YouTube เนี่ยขออนุญาตนะครับนำไปลงใน Facebook ได้ไหมนะครับหรือว่านำไปโปรโมทในเพจได้ไหมอะไรได้ไหมนะครับ ตอบตรงนี้เลยนะ ไม่มีปัญหา จัดไปเลยเต็มที่นะครับโครงการเนี่ยเกิดมาเพื่อที่จะ เป็นช่องทางทางการตลาดให้ทุกคนอยู่แล้วนะครับน้าหนวดมีเจตนาที่จะสร้างแบบนั้นอยู่แล้วนะครับนำไปต่อยอดกันเองเลยนะครับน้าหนวดมีหน้าที่แค่ถ่ายทอด ให้หลายๆคนได้เห็นนะครับ เอฟ ซี หลายๆคนได้เห็นนะครับบางคนอยู่ภาคอีสานไม่เคยเห็นกบยางจากทางใต้บางคนอยู่ทางใต้ไม่เคยเห็นกบยางจากภาคอีสานตัวนี้บางคนอยู่ทางเหนือนะครับยังไม่เคยเห็นกบยางของทางเหนือของตัวเองเลยนะครับก็ก็เลยเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับคืออยากจะกระจายข่าวสารต่างๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของอุปกรณ์ตกปลานะครับมีอะไรดีๆก็มา present กันนะครับแล้วก็รวมไปถึงคลิปต่างๆที่น้าหนวดทำถ่ายทอดประสบการณ์นะครับไม่ว่าจะเป็น กบยางมือใหม่นะครับหรือให้รู้นะครับสายฟิชชิ่งรีวิวอะไรต่างๆถ้ามันไปเกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของนานาทุกคนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ นำไปต่อยอดได้นะบอกตรงนี้ว่าไม่มีลิขสิทธิ์นะครับหรือว่าถ้าทาง YouTube แจ้งมาหรืออะไรแบบเนี้ยถ้าเขาติดต่อมาน้าหนวดน้าหนวดจะบอกว่ามันไม่มีลิขสิทธิ์น้าหนวดปล่อยเต็มที่นะครับก็คือให้ทุกคนนำไปหากินได้เลยนะครับ เพราะว่าบอกตรงๆนะครับน้าหนวดเข้ามาในวงการตกปลาหรืองานตีเหยื่อปลอมพวกนี้นะครับ น้าหนวดเข้ามาเพราะว่าเราทำพื้นฐานจาก จากความสุขนะครับไม่ได้ทำพื้นฐานจากเม็ดเงินนะครับอตอนเริ่มเริ่มจากการอยากทำเพราะความสุขนะครับสารตั้งต้นของมันคือความสุข ไม่ใช่สารตั้งต้นที่เรียกว่าเงินนะครับถ้าทำเพราะว่าสารตั้งต้นที่เรียกว่าเงินเนี่ย น้าหนวดว่าน้าหนวดอยู่ในวงการนี้ได้ไม่นานนะครับเดี๋ยวน้าหนวดก็เบื่อแล้วก็เลิกไปเพราะมันจะต้องเจอกับความทุกข์แน่นอน แต่ปัจจุบันที่น้าหนวดทำคลิปทุกอย่างเนี่ยนะครับบางทีเราแบ่งปันหรือว่าไม่ใช่มันจะถูกทุกอย่างนะคลิปที่น้าหนวดทำเนี่ยบางทีน้าหนวดก็รับคอมเมนต์จากหลายๆคน เอฟ ซี หลายๆคนที่ที่ติดตามน้าหนวดอยู่น้าหนวดก็เอามาปรับปรุงเพิ่มนู่นเพิ่มนี่เข้าไปนะครับ แต่ว่าทุกอย่างเนี่ยมันเกิดมาจากความอยากนะครับความอยากของสารตั้งต้นที่เราเรียกว่าความสุขนั่นเองนะครับฉะนั้นอยากให้ทุกคนเข้าใจว่าสิ่งที่น้าหนวดทำเนี่ยมันคือความสุขนะครับแม้กระทั่งการ present นะครับการรีวิวเหยื่อปลอมอะไรต่างๆเนี่ยบางทีมันอาจจะช้าบ้างอะไรบ้างเพราะว่าน้าหนวดมีงานประจำนะครับ บางทีมันอาจจะต้องใช้เวลาหลังเลิกงานนะครับทำคลิปบ้างอะไรบ้างแบบนี้แหละนะครับแต่เพียงว่า นะอยากจะสื่อสารว่ามันคือความสุขและทุกคนสามารถนำไปต่อยอดนำไปใช้ได้นะครับไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเฮ้ยเอาคลิปของน้าหนวดไป present ต่อนู่นนี่นั่นยังไงมันก็เป็นหน้าน้าหนวดเป็นเสียงน้าหนวดอยู่แล้วนะครับมันไม่ใช่มันไม่ใช่เสียงของทุกคนอยู่แล้วนะครับแล้วก็สิ่งที่ทำมาเนี่ยมัน น้าหนวดจะดีใจมากถ้าหลายๆคนนำไปต่อยอดได้แล้วมันไปเป็นประโยชน์กับใครบางคนนะครับที่นำไปต่อยอดเช่น สร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับรายได้เหล่านั้นนะครับกลับมาเลี้ยงครอบครัวได้นั่นคือถือว่าน้าหนวดได้บุญเยอะมากนะครับแล้วก็สิ่งที่น้าหนวดสร้างขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะไม่เสียเปล่านะครับถ้าเราได้เห็นสิ่งพวกนี้นะครับแล้วก็ปัจจุบันนะบอกตรงๆเลยไอ้คลิปอะไรนะกบยางมือใหม่อะไรพวกนี้เนี่ยนะครับ อ่ามันเกิดประโยชน์นะครับเกิดเกิดหลายสิ่งหลายอย่างกับกับคลิปพวกนี้แล้วนะครับมีนานาหลายๆคนนะครับนำไปต่อยอดวิชาชีพนะครับนำไปทำขายจริงนะครับลองผิดลองถูกแต่ว่าพื้นฐานก็ดูจากคลิปพวกนี้แหละเพราะว่าน้าหนวดมั่นใจว่านะครับ ในโลกออนไลน์หรือว่าใน YouTube พวกนี้น้าหนวดน่าจะเป็นคลิปอันดับต้นๆที่ทำที่แบบว่าโคตรละเอียดอะนะครับ ไม่รู้ว่าจะมีใครเขาสอนกันแบบนี้หรือเปล่านะครับที่น้าหนวดยินดีสอนแบบนี้ก็เพราะว่ามันคือความสุขที่เราอยากจะถ่ายทอดและเข้าใจใน ในสัจธรรมว่าความลับมันไม่มีในโลกหรอกนะครับการแบ่งปันความรู้เนี่ยแหละนะครับมันจะทำให้มิตรภาพเนี่ยเกิดขึ้นมาอย่างแท้จริงนะครับแล้วก็ การได้แบ่งปันนั่นแหละครับมันจะทำให้ สิ่งที่เราเรียกว่าความสุขที่เราลงทุนกับมันไปเนี่ยที่เรียกว่าความสุขเนี่ยมันจะกลับคืนมานะมันเป็นแบบนี้นะครับอ่ะนะตอบโจทย์นะไม่มีลิขสิทธิ์นะครับ คลิปต่างๆในช่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหรือให้รู้นะครับกบยางมือใหม่นะแล้วก็เทคนิคอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะครับเนี่ยนำไปต่อยอดวิชาชีพกันได้ขออย่างเดียวอย่าเอาไปทำโดยผิดกฎหมายเนาะอย่าเอาไปทำแล้วไปไปหลอกลวงคนอื่นไปอะไรแบบนั้นแบบนี้นะหนวดไม่รับผิดชอบนะต้องบอกตรงนี้เลยว่าไม่รับผิดชอบนะครับแต่เพียงว่านะอยากให้ทุกคนนำไปใช้ในทางที่ถูกในทางที่ดีนะครับอย่าเอาไปทำสิ่งผิดกฎหมายแล้วกันนะครับตรงนี้นะหนวดแอนตี้มากเลยนะครับเพราะว่า สร้างทุกอย่างมาเพื่อให้ทุกคนนำไปต่อยอดนำไปใช้งานและอยากให้ทุกคนมีความสุขกับ กับผลลัพธ์ที่ได้มาด้วยนะครับแล้วก็หลายๆคนนะครับถามมานะหนวดครับผมอยากทำกบยางผมอยากได้เงินอยากได้โน่นอยากได้นี่บอกตรงนี้เลยนะครับ อยากทำอะไรก็ทำได้แต่พื้นฐานของสารตั้งต้นที่อยู่ในจินตนาการของความอยากเนี่ย น้าหนวดอยากให้มันเป็นความสุขไม่ใช่เม็ดเงินนะครับเพราะถ้าเมื่อไหร่เราทำเพื่อเม็ดเงินนะครับหรือว่าเราทำเพราะว่าเรามีความคาดหวัง จะ ได้สิ่งนั้นสิ่งนี้นะครับ มันจะเป็นความทุกข์นะครับแต่เมื่อไหร่ที่เราอยากทำเพราะมันคือความสุขนะครับถึงแม้มันจะทุกข์บ้างอะไรบ้างนะครับแต่สารตั้งต้นมันคือความสุขนะครับการลงทุนมันก็คือลงทุนความสุขลงไปแค่นั้นเองสิ่งที่มันได้กลับมานะครับมันก็อาจจะเป็นความสุขทวีคูณหรือความสุขเสมอตัวหรือความสุขที่น้อยลงไปแค่นั้นเองนะครับอ่ะฝากไว้ด้วยแล้วกันคลิปนี้เท่านี้แหละนะครับหวังว่าทุกคนจะเข้าใจรายละเอียดแล้วนะสำหรับโครงการสหายฟิชชิ่งมิตรภาพหลังคันสำคัญกว่าตัวปลานะครับอธิบายไปโดยรวมแล้วนะครับละเอียดยิบนะครับ <laughs> ประมาณนั้นนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์ด้วยแล้วกันนะครับใครที่นะครับมีเพื่อนมีฝูงนะครับหรือตัวเองที่มีผลิตภัณฑ์อยู่เนี่ยนะครับ อมองแล้วนะครับ ช่องทางการตลาดยังไม่ยังไม่เติบโตพอนะครับลองมามาเดี๋ยวน้าหนวดจะลองกระตุ้นมันให้นะครับเผื่อมันจะสร้างให้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะครับดีกว่าเดิมอ่ามันอาจจะไม่ดีที่สุดแต่มันต้องดีกว่าเดิมนะนะอย่างน้อยมันต้องดีกว่าเดิมนะครับแล้วก็เอาไปต่อยอดด้วยตัวเองต่อละกันนะครับอ่ะนะวันนี้นะวาจาใดไม่สุภาพไปบ้างขออภัยด้วยนะครับวัยรุ่นนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้าหนวดแล้วก็ทีมงานด้วยแล้วกันนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยเพื่อสร้างความเข้าใจกับ เอฟ ซี ทุกคนและนานาตกปลานะครับที่อยากเข้าร่วมกิจกรรมแล้วกันนะแต่พบกันใหม่คลิปหน้าไปก่อนบ๊ายบายพุทธ